สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแปลงไฟล์รูปภาพให้เป็นไฟล์ PDF บนระบบปฏิบัติการ Android นะครับ แอปพลิเคชันที่ผมใช้ชื่อว่า ClearScanner นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะครับ เข้าไปที่ตัวแอปนะครับ หลังจากนั้นให้มาเลือกตรงที่รูปภาพตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือกรูปภาพที่เราต้องการที่จะแปลงนะครับ ผมจะเลือกทั้งสองรูปนี้นะครับ หลังจากนั้นให้กดตกลงครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราต้องการให้รูปภาพเราเป็นขาวดำนะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ เป็นรูปภาพเดิมนะครับ หรือเป็นแบบเอกสารนะครับ สองภาพนี้ผมต้องการใช้เป็นรูปภาพเดิมนะครับ ก็ให้เลือกเป็นรูปภาพเดิมนะครับ หลังจากนั้นให้กดตกลงครับ ระบบก็จะพาเรามาที่หน้านี้นะครับ จะเห็นได้ว่าจะมีตาราง crop แบบนี้นะครับ ให้เราสีเขียวๆตรงนี้นะฮะ เราสามารถเลือก crop เฉพาะตรงส่วนของภาพที่เราต้องการได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง crop ให้ดูนะครับ เสร็จแล้วให้กดเครื่องหมายถูกครับ ส่วนภาพนี้ผมต้องการ crop ทั้งภาพนะครับ ให้มาเลือกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ระบบก็จะ crop ให้เราทั้งภาพนะครับ หลังจากนั้นให้กดเครื่องหมายถูกครับ โอเค ก็จะได้ภาพจำนวน2ภาพที่เราต้องการนะครับ ถ้าเราต้องการจะปริ้นนะครับ ให้เราไปกดที่ส่งออกได้เลยนะครับ หรือเราต้องการจะส่งเมลแล้วก็กดตรงนี้นะครับ ให้เลือกที่ส่งออกนะครับ มาสู่หน้านี้แล้วนะครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อไฟล์เอกสารของเราได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็น A2 นะครับ แล้วก็ให้เลือกอีเมลที่เราต้องการจะส่งได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เป็น Gmail นะครับ จะเห็นได้ว่าไฟล์ A2 ของเราก็เข้ามาในอีเมลของเราแล้วนะครับ เราสามารถส่งเมลได้ตามปกติได้เลยนะครับ อีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะเซฟลงเครื่องก่อน แล้วค่อยมาส่งเมลภายหลัง ก็ทำได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปก่อนนะครับ กลับมาที่แอปพลิเคชันของเรานะครับ ขั้นตอนนี้ถ้าเราต้องการที่จะเซฟไฟล์ลงเครื่องก็ทำได้เช่นกันนะครับ ให้ไปเลือกที่อื่นๆนะครับ แล้วก็เลือกบันทึกข้อมูลนะครับ ผมจะเปลี่ยนชื่อเอกสารเหมือนเดิมนะครับ เป็น A3 นะครับ แล้วก็ เราสามารถเลือกที่จัดเก็บข้อมูลในเครื่องของเราได้นะครับ ให้มาเลือกจุด3จุดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมจะไว้ในดาวน์โหลดนะครับ หรือว่าทุกท่านก็จะไปเลือกที่เก็บไฟล์ที่อื่นได้เช่นกันนะครับ หรือจะสร้างเป็นโฟลเดอร์ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นให้กดบันทึกไปยังที่เก็บข้อมูลนะครับ เมื่อกี้ผมเอาเก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่เป็นดาวน์โหลดนะครับ ไฟล์ A3 นะครับ เรียบร้อยครับ ไฟล์เราก็จะถูกบันทึกลงเครื่องไปแล้วนะครับ ทีนี้เราลองมาดูวิธีการส่งอีเมลนะครับ ว่าเราจะดึงไฟล์จากเครื่องมาแนบอีเมลได้อย่างไรนะครับ ให้เข้าไปที่อีเมลของเรานะครับ กดสร้างนะครับ แล้วก็ไปแนบไฟล์นะครับ จะเห็นได้ว่าไฟล์ที่เราเพิ่งบันทึกล่าสุดนะครับ มันก็จะเด้งมาให้เราเลือกได้เลยนะครับ เราก็สามารถเลือกไฟล์ได้เลยครับ หลังจากนั้นเราก็ส่งอีเมลได้ตามปกตินะครับ เป็นอันเรียบร้อยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ